โอ้
โอ้ย
พี่บีเมื่อกี้ขี่ในสนามเหนื่อยมากเลยนี่คุณพาผมมาอยู่บนรถอะไรเนี่ย
ก็ตะกี้บีมบอกจะปั๊มปั๊มกับพี่
บนรถ
บนรถ
บนรถของ Power Station นะฮะนี่คือ
ใช่ใช่เพราะรู้สึกท่านทำอะไร
อ้าวศูนย์ Harley
ฮาเล่
Authorized Dealer ที่เดียวของประเทศไทยครับ
ฮาเล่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 
Harley Davidson พันสอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราเราคุยกันข้างนอกได้ปะ
ร้อนฮะ
<laughs> โอ้โห
เน่เน่เน่วันนี้โอ้โหมีรถ service ทั่วไทยนะนะที่เนี่ยฮะ
ครับ คือคือปกติรายรายการเราก็ทุเรศแล้วนะไม่มีแต่งหน้าแต่งเนื้อ <laughs> วันนี้ทุเรศหนักกว่าเดิม
ไม่วันนี้เรียกว่าหน้าเน่าเป้าบึ้มครับผมนะฮะคอนเซปต์นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเรามาทำอะไรกับศูนย์
เออ
Power แล้วมาที่ Thailand Circuit ทำอะไรนั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ
ใช่ใช่ ไปดูกันแอบไปดูกัน พี่ว่าผิดประเภทว่ามาไทยแลนด์มาไทยแลนด์แล้ว
โอ้ยเจ็บเจ็บครับ เหนื่อยเหนื่อย
มาดูฮาเล่
ฮะ
อารมณ์ไหนเนี่ย
ไม่ไหวว่ะ
แล้วโอ้ย
นี่วันนี้นะครับผมพามาเจอคุณออฟคุณออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เราพูดถึงเรื่องการงานคุณออฟก่อนนะฮะเห็นขี่แบบว่าฮาร์เลย์ตัวนี้
อ่า
เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยในสนามมานะครับ ดูมีทักษะเดี๋ยวถามคุณออฟก่อนคุณออฟทำอะไรอยู่ฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ นายยิ่งยศการจนานิยมนะครับ ผู้จัดการสาขา Harley Davidson of Bangkok Thailand ครับ
อ๋อเนี่ยที่เรียกว่าศูนย์ power power เนี่ยครับ
ใช่ครับผม ครับผมก็จะเอ่อลูกค้าจะถามมันมาก
อ๋อ
Power นี่คือบริษัทตัวแทนนำเข้านะนะฮะก็คือ
ครับ
Harley Davidson ครับ
อ๋อ power station
อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ
ยังเป็นทางการ Authorized Dealer
อย่างเป็นทางการ อืม
นะฮะวันนี้เอ่อทำไมคุณออฟปกตินี่ชอบขี่รถแนวไหนครับทำไมมาทำงานคือนี่ไม่พูด
ทำทำรายการทำไมตัวสั่น
เท้าก่อนเท้าก่อนผมฟิตเนสที่เดียวกัน
อ๋อ
เออมีเทรนเนอร์คนเดียวกัน
อะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะฟิตเนสอะไรนะที่เนี้ยเขาเรียกกันรวม
ศูนย์รวมพ่อพันธุ์
พ่อฝันเออ
ใช่ฮะชื่อฟิตเนสศูนย์รวมพ่อพันธุ์
คือพวกนี้มันแบบมันใหญ่กันมากไง
คุณต้องไปคุณไม่รู้หรอกเออเพราะแบบพ่อพันธุ์แบบเยอรมันบรามันนะฮะ
อ๋อ โอ้โห นมโต
เออ
นมโตหน้าดูด
พอครับเดี๋ยวผมว่าจะออกอากาศไม่ได้เพราะคุณนะฮะนะครับพี่บีครับวันนี้เนี่ยมาหาคุณออฟบางทีแล้วคุณออฟทำไมอยู่ๆถึงทำอะไรมาเห็นบอกว่าใช้ชื่อ ไอ จี ออฟไลน์พลางนะฮะแล้วทำไมมาเป็นผู้จัดการศูนย์ด้วย
ใช่ ครับพอดีอ่าผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบในอ่าความขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือ ถ้าจะแนะนำก็คืออาจจะมีตัวที่อ่าเหมาะกับผมก็คือ Sportster ครับผม
ครับ อืมออฟเป็นคนชอบฮาร์เลย์อยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนชอบฮาร์เลย์
แล้วเล่นรุ่นอื่นบ้างไหมหรือว่ายี่ห้ออื่นครับ
อ่าไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่ครับผมจะมีฮาร์เลย์
อันนี้เขาเรียก royalty นะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะคุณที่สปอนเซอร์ลูกค้าเยอะมากเลยแต่คุณขี่ทุกยี่ห้อ ฮะ
ไม่ผมผมกำลังรอสปอนเซอร์ power อยู่แล้ว
อุ๊ยคุณร้ายนะเนี่ยคุณมาทีสองเด้งตลอดเลยนะ
ขายรายการไม่คือจริงๆเขาข้องใจฮาร์เลย์มันเกี่ยวอะไรกับทางเรียบเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ
เออ ครับ
circuit
ก็คือจริงๆได้ครับผมคือจริงๆตัวนี้เนี่ยที่อเมริกาเขาจะเอ่อขับขี่เพื่อใช้ในการแข่งในสนาม
มันได้เหรอ
อืม
ซึ่งจริงๆก็คือในประเทศไทยเนี่ยก็คือยังไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าเหมือนยังไม่มีเอ่อคนที่นำว่าโอเคฮาร์เลย์ก็ซิ่งได้นะ
เออเห็นไหม
ตะกี้เข้ามานี่มองทั้งสนามเลย
ใช่มันฮาร์เลย์รุ่นนี้
งงงง มาผิดงานหรือเปล่าพี่
ใช่แต่ว่ามาแบบแต่งซิ่งมากคันนี้นะฮะคุณออฟครับ
ขอโทษ เข้าโค้งเดียวพี่อีก
เออ คุณออฟครับที่ Power Station หรือศูนย์ฮาร์เลย์เนี่ยมีมีตอนนี้ที่รถ in stock หรือว่ารถที่นิยมมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูทั่วประเทศอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นรุ่นอะไรกันครับ
อ่ารุ่นที่เล่นก็คือเป็น Sportster สี่สิบแปดนะครับซึ่งจะได้รับความนิยมมากครับผม
ไอ้รถที่มาซื้อมาไม่ต้องแต่งอะไรเลยใช่ไหมรอเลยรอเลยทอดมาเลยรอเลย
ใช่ครับหล่อมาเลย ใช่ครับก็ราคาก็จะอยู่ที่แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันแต่ ที่คุณบีมาทำรายการเนี่ยผมมีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะฮะ
โอ้โห แบบก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ครับศูนย์เปอร์เซ็นต์สองปีนะฮะ
โอ้
สามปีหนึ่งจุดเก้าเก้าสี่ปีสองจุดเก้าเก้า
เฮ้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สองปี
ใช่ครับ
ทุกทุกรุ่นป่ะทุกรุ่นป่ะ
ดอกศูนย์เหรอ
อ่าใช่ครับทุกรุ่นทุกโมเดลเฉพาะเดือนนี้นะฮะ
โอ้โหพี่บีสุดวะ
เฮ้ยดูสิขนลุกเพราะอะไรเอาอีกแล้ว
เอาคันคันอีกละคันอีกละคันอีกละ แล้วรุ่นเนี้ยคุณออฟถ้ามุดคุณผู้ชมดูอยู่เห็นคุณออฟขับขี่เนี่ยสนุกมากเลยรุ่นอย่างเงี้ยมีมีมีขายไหมครับ
อ่าตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ ไม่มีแล้วครับซึ่งอ่าลายผลิตก็คือจะ
อ๋อ
ปีสองพันสิบสอง ครับ
อืมอ๋ออย่างนี้เราก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน
ตอนนี้ตอนนี้
รอรถได้ไหมฮะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม
อ๋อโมเดลใหม่
โอ้เหรอ
ใช่ฮะ
สองพันสิบสามไม่มีแล้ว
ใช่ครับผมก็คือจะไม่ได้ขายในพื้นที่นี้แล้วก็จะมีขายอยู่อ่าบราซิล ใช่ฮะ
อ๋อต้องไปเอาที่บราซิล
ใช่ครับ
นะฮะใครอยากได้สาวเปอร์โตริโกนะฮะแล้วก็ไปเกี่ยวรถกลับมาด้วยเนี่ยก็เชิญที่บราซิล
แต่ยังข้องใจอยู่ว่า
แต่พี่บีเขาชอบ Brazilian wax นะฮะ
นะ ข้องใจข้องใจเอ้ยคุณเอางานเอาการ
อ๋อครับครับ
เอางานเอาการข้องใจว่าเวลาไปขี่ในสนามมันขี่ดีเหมือนรถทั่วๆไปไหมเพราะว่าจริงๆศูนย์มันไม่น่า เขาเรียกศูนย์มันอยู่ตรงอยู่กลางๆอ่ะมันไม่ได้ต่ำเออมันจะขี่ดีเหรอ
เออเออเออ น้ำหนักมันเยอะนั่นเอง
แล้วมันเป็น วี ด้วยแล้วเครื่องมันเป็นเออเขาเรียกก้านกระทุ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เออมันจะตุกตักตุกตัก
โอ้นี่เรียกโบราณมากเลยอ่ะเรียกเหมือนศัพท์สมัยแว้นอยู่ข้างหัวลำโพงนั่นนะ
แหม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 
ครับผม
คือจริงๆแล้ว มันไม่น่าเหมาะกับ ถนนพวกนี้แล้วมันทำได้ไหมจริงๆแล้ว
สนาม
ได้ครับผมซึ่งจริงๆก็คือซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่ทราบก็คือฮาร์เลย์ก็คือเอ่อมี
มันขี่แล้ว feel เป็นไง
torque ที่มหาศาล
ครับ
คือขับขี่สนุกซึ่งเจอโค้งเจออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าถ้าเราคุ้นเคยกับรถเนี่ย ยังไงไปไหนไปกันสบายครับ
ทุกโมเดลหรือเปล่าที่พี่พูดตรงนี้คือ
ถ้าจะเหมาะก็คือจะเป็นตัว เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยครับจะเหมาะกับอ่าขับขี่
เหมาะกับการขับขี่ในสนาม
ไลท์ตัวสี่สิบเอ็กซ์
ไอตัว
จะบ้าเหรอโอ้ขับขี่สนามได้มันเก่งมากนะ
<laughs> เก่งมากครับ
เลี้ยวทีพักเท้าก็ติดแล้วฮะ
เฮ้ยแต่โถอย่างเรา
อ๋อแต่ทำได้ทรงแบบคาเฟ่ไง
ขี่
ยาก
ถ้าแต่งเป็นแบบคาเฟ่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเออกำลังจะบอกว่าธรรมดานี่ธรรมดาที่ไหนเนี่ยใส่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดดูจอคุณขอโทษดูจอ
อุ้ยคันนี้ ล้ำมากนะฮะอันนี้นี่ทางงบประมาณของศูนย์ฮาร์เลย์เนี่ยนะฮะยัดของแต่งประมาณเท่าไหร่ครับ
เออคุณดูดูจอดูจอ
อ่าต้องบอกจริงๆว่ารถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ผมตกแต่งโดยใช้เงินตัวเอง
โอ้ตาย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 เขาเรียกผู้
โอ้โห
แต่
ผู้จัดการเซียนส่วนตัวครับผม
แต่รถเนี่ยก็คือเป็นรถประจำตำแหน่งครับ
อื ม
ก็
น่าน่าจะมาอยู่ด้วยกันได้นะเนี่ย
คุณก็ลาออกจากการเป็นเจ้าของหนังสือแล้วก็ไปทำงานไป
แล้วก็อด ขอโทษฮะก็ก็อดเลยครับ
ไปทั้งบริษัทเลยนะผมว่านะฮะอ๋ออย่างนี้คือใช้งบประมาณตัวเองประมาณเท่าไหร่คุณอ๊อฟ
ตอนนี้ก็ประมาณสองแสนครับ
สองแสนได้ขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับผม
ถือว่าของแต่งฮาร์เลย์เนี่ยไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ก็ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งจริงๆก็คือของ จะบอกว่าเป็นรถที่มีของแต่งเยอะมากที่สุดก็ว่าได้
ครับ อืมนะฮะใส่เต็มนะคุณผู้ชมดูจาก detail นะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู detail เมื่อกี้ขับขี่กันเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปแว้นกันอีกรอบดีกว่านะคุณอ๊อฟผมให้ฝากเบอร์หน่อยรบกวนหน่อยคุณผู้ชมอยากจะซื้อฮาร์เลย์
ได้ครับผมยินดี
อ่า
บางทีเนี่ยทั้งหลายจังหวัดเลยนะที่เป็นแฟนคลับรายการของเรา
อยากจะซื้ออยากจะซ่อมอยากจริงๆโดยเฉพาะซ่อมเพราะว่าซ่อมฮาร์เลย์นี่ถ้ามือไม่ถึงจริงโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนี่เหนื่อย
เอออยากซื้อซ่อม
ใช่ครับ
ครับก็ที่ศูนย์บริการรบกวนฝากเบอร์หน่อยครับ
ได้ครับศูนย์แปดเก้า เก้าแปดแปด หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
เออเนี่ยใช้เบอร์มือถือได้
ครับก็ ครับผมผมขอฝากนิดนึงครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ไปเปิดพื้นที่ก็คือมีบริเวณมากขึ้นก็จะเป็นโชว์รูมใหม่นะฮะ
อืม
ซึ่งอยู่เส้นพระรามเก้าก็
อ๋อไม่ใช่ไอสหการประมูลละ
ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ก็คือประมาณเอ่อกันยาเนี่ยครับเราก็จะย้ายไปที่ใหม่ซึ่งก็อยาก
เออ ครับ
ตรงตรงข้างๆอาบอบนวดอะไรครับจะได้ไปถูก
จะให้ อ่าจะบอกง่ายๆก็คือซ้ายขวาสถานที่บันเทิงหมดเลยครับ
โอ
โอ้
ทำไมคุณคุณนี่ไวนะ
ฉลาดไม่นี่นี่ไอเดียโคตรล้ำลึกเลย
ใช่ครับ
เออ
เอารถเข้าไปทิ้งปุ๊บ
ใช่บอกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็เหมือนที่บีมไปแถวลาดพร้าวอ่ะ
เออ เฮ้ย เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าเขาซวยหมดนะฮะก็อย่าลืมโทรหาคุณออฟได้แล้วเรามีเว็บไซต์อะไรไหมฮะของทาง
ไปแล้วไปเออใช่ใช่ใช่
Power Station ฮะ
ก็มีครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ฮาร์เลย์เดวิสันแบงคอก ดอท คอม
เข้าไปดูได้
ครับข้างใต้นะครับตามเข้าไปดูได้เลย
นะฮะก็สามารถคุยกับคุณออฟได้
เดือนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
เดือนเดือนวันแม่นี่ป่ะเดือนสิงหาหรือป่ะ
ใช่ครับผมศูนย์เปอร์เซ็นต์สองปี
โอ้โห
ใช่ครับถ้ามาบอกว่ามาจากรายการพี่บีม
โปรโมชั่นคุ้มมาก อ่ามาจาก Race Show นะฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณออฟมากนะครับ
โอ้โห
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ ร่วมให้สัมภาษณ์กันเดี๋ยวขับขี่พร้อมกันครับผม
ขอโทษนะครับแป๊บหนึ่งอุ้ยนมโตทั้งคู่เลย
อุบาทอะ และแล้วนี่คือความสนุกของรายการ Race Show ของเรานะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามรายการของเราทุกวันศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งกับที่นี่ Speed Channel True Vision ช่อง หนึ่งร้อยสิบแปด นะฮะคุณผู้ชมสามารถดูได้ย้อนดูนะฮะ rerun ตลอด สาม ปีกว่าที่เราทำงานกันมา สาม ปีกับ แปด เดือนนะฮะคุณผู้ชมสามารถได้ดูได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรซโชว์ ที วี ดอท คอม นะฮะเราจะมีเทป rerun ทั้งหมดรวมถึงสปอนเซอร์ใจดีที่คอยสนับสนุนรายการของเรามาตลอดนะครับและแน่นอนทาง Facebook ของเรานะครับเราสามารถแจกเสื้อนะฮะสัปดาห์ละ สาม ตัวด้วยกันเข้าไปร่วมสนุกหน้าเพจของเราที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรชโชว์ ดอท ที วี นะฮะก็ไปดูได้เพราะตอนนี้ก็หลายหมื่นไลค์แล้วเหมือนกันต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะบางทีแฟนเพจของเราจะมีขายของด้วย ขายมอเตอร์ไซค์ขายหมวกกันน็อกขายเสื้อยืด แล้วก็จะมีแนวรถซิ่งนะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปพูดคุย แล้วก็เป็นตลาดแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดเห็นได้ อยากให้ผมทดสอบอะไร หรือคุณมีรถอะไรเจ๋งๆบอกนะฮะเดี๋ยวทางรายการของเราจะไปทดสอบเอาละครับวันนี้คุณผู้ชมครับเรียกว่าหมดเวลาแล้วนะฮะขอให้ Happy Friday ขอให้มีความสุขในวันศุกร์แบบนี้ อย่าลืมนะฮะดูกับช่องนี้ช่องเดียวไว้ Speed Channel True Vision นะครับเพราะว่าช่องนี้สำหรับคอที่รักรถทุกเพศทุกวัยตอบปัญหาเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์สองล้อจักรยานรถซิ่งรถแต่งแรงรถซุปเปอร์คาร์ช่องนี้มีหมดนะฮะวันนี้ Race Show ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ